ไปไหนมาก็อัดคลิปแต่งหน้า อุ้ย หน้าเขาอุบาทอะ ขอบคุณครับ วันนี้คือวันที่ 4 ของการมาโคเปนเฮเกนนะคะจะบอกว่าฉันมีความสุขมากกับที่นี่ อย่างแรกที่มาถึงแล้วรู้สึกว้าวเลยก็คือ คนที่นี่หล่อมากค่ะคุณนา คือทุกคนแบบสูงแล้วก็หน้าตาดี เพิ่งรู้ว่าฝรั่งแต่ละประเทศอะหน้าเขามีความแตกต่างกันก็ตอนมาที่เดนมาร์กปกติไปแล้วก็จะรู้สึกว่ามีความเหมือนกันเหมือนกันใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยคือแบบ หล่อมาก แล้วบ้านเมืองเขาอะคือน่ารักสะอาด คนน่ารักไม่มีใครแบบ โวยวายหรือว่า เสียงดังเลยอะคนแต่งตัวดี taste ดี คือปกติเวลาเราไปเมืองนอกเราก็จะเห็นฝรั่งที่เขาแต่งตัวเป็นแบบคล้ายๆกันใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเขามีการ mix and match สีสันที่มันแบบน่ารักอะแล้วก็พนักงานทุกคนคือน่ารัก nice มาก อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกที่นี่ก็คือแพงมาก คือแบบค่าครองชีพของเขาก็คือค่อนข้างแบบสูงมากเลย เฉลี่ยมื้อหนึ่งต่อคนนะน่าจะมีต่ำๆประมาณ 800 ถึง 1,000 บาท คาเฟ่แบบร้านกาแฟ กาแฟที่ถูกๆก็ประมาณ 150 อันนี้คือสตาร์ท การเดินทางของที่นี่ก็คือค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกก็คือจะมีแบบพวก bus subway ต่างๆ ซึ่งราคาต่อเที่ยวเฉลี่ยประมาณ100ขึ้นไป จริงๆ เมืองเขาอะไม่ได้ใหญ่มากในความรู้สึกเฟนนะคืออากาศมันดีๆ ช่วงที่เฟนมา มันก็แบบสามารถที่จะ เดินต่อไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นที่ที่เราอยากไปอะเฟนว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศเลยที่แบบแนะนำอยากให้ทุกคนมา คือเราจะได้สัมผัสกับคุณภาพชีวิตที่มันดีจริงๆอะใครที่อยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวไว้มาทำ